แฮรี่ พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ บทที่ 14 นอร์เบิร์ต พันธุ์นอร์เวย์หลังเป็นสัน อย่างไรก็ตาม ควีเรลกล้าหาญกว่าที่เด็กๆคิด หลายสัปดาห์ต่อมา แม้เขาจะดูซีดเซียวและผอมลง แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาคงยังไม่สติแตกไปเสียก่อน ทุกครั้งที่พวกเด็กๆผ่านระเบียงทางชั้นสาม แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ก็จะแนบหูกับประตูฟังว่าปุกปุยยังคำรามอยู่ข้างในหรือไม่ สเนปเดินสะบัดเสื้อคลุมอย่างอารมณ์เสียเหมือนเดิม ทำให้มั่นใจว่าศิลาอาถรรพ์ยังคงปลอดภัยดี ในช่วงนี้ทุกครั้งที่แฮร์รี่เดินผ่านควีเรล เขาจะส่งยิ้มให้กำลังใจควีเรลเสมอ และรอนก็เริ่มบอกใครๆให้เลิกหัวเราะควีเรลที่พูดติดอ่าง ส่วนเฮอร์ไมโอนี่นั้น เธอมีเรื่องอื่นให้คิดด้วยอย่างนอกเหนือจากเรื่องศิลาอาถรรพ์ เธอเริ่มเขียนตารางเวลาทบทวนบทเรียนต่างๆ และใช้รหัสสีต่างๆ จดข้อความสำคัญ แฮร์รี่และรอนไม่มีแก่ใจเลย แต่เฮอร์ไมโอนี่พร่ำบอกให้พวกเขาทำอย่างอื่นบ้าง เฮอร์ไมโอนี่ กว่าจะสอบน่ะอีกตั้งชาตินะ อีก10 อาทิตย์ เฮอร์ไมโอนี่ตวัดเสียงตอบ ไม่ใช่อีกชาตินะ ว่าแต่เธอจะทบทวนไปทำไม เธอรู้ทุกอย่างจนหมดแล้วนี่ ทำไมฉันต้องทบทวนงั้นหรือ จะบ้าหรือไง เธอก็รู้ดีว่าพวกเราต้องสอบผ่าน ถึงจะได้เลื่อนไปอยู่ปี2ใช่ไหม นี่มันสำคัญมากนะ ฉันน่ะควรเริ่มทบทวนตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนด้วยซ้ำ ไม่รู้ฉันคิดยังไงถึงได้ชักช้า โชคร้ายที่บรรดาอาจารย์ทั้งหมดก็ดูจะเหมือนความคิดเดียวกับเฮอร์ไมโอนี่ อาจารย์ให้การบ้านพวกเขากองพะเนิน จนกระทั่งทำให้วันหยุดอีสเตอร์ไม่สนุกเท่ากับวันหยุดคริสต์มาสที่ผ่านมา มันยากนักที่ใครจะสบายอกสบายใจอยู่ได้ เมื่อเฮอร์ไมโอนี่คอยท่องวิธีการใช้เลือดมังกรทั้ง 12 วิธี หรือฝึกซ้อมโบกไม้กายสิทธิ์อยู่ใกล้ๆ แฮร์รี่และรอนบ่นไปหาวไป แต่ก็ใช้เวลาว่างส่วนใหญ่อยู่ในห้องสมุดกับเฮอร์ไมโอนี่ พยายามทำการบ้านทั้งหมดที่เพิ่มมากขึ้นให้แล้วเสร็จ ฉันไม่มีวันจำไอ้นี่ได้หรอก รอนร้องขึ้นมาในตอนบ่ายวันหนึ่ง เขาขว้างปากกาขนนกลงแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างห้องสมุดอย่างอาวรณ์ นี่เป็นวันที่อากาศดีจริงๆวันแรกในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ท้องฟ้าโปร่งใสเป็นสีฟ้าสด เหมือนสีดอกเฟอร์เกตมินอต เป็นบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกว่าฤดูร้อนกำลังจะมาถึงแล้ว แฮร์รี่ซึ่งกำลังค้นเรื่องสมุนไพรคิดธานี ในตำราสมุนไพรและเห็ดลาวิเศษ 1,000 ชนิดไม่ได้เงยหน้าขึ้นจนกระทั่งได้ยินเสียงรอนพูดว่า แฮกริดมาทำอะไรในห้องสมุดฮะ แฮกริดเดินลากขาเข้ามาหาพวกเด็กๆเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ข้างหลังเขาใส่เสื้อโค้ทหนังตัวตุ่นที่ดูไม่เข้ากับสถานที่นี้เอาเสียเลย มาดูอะไรหน่อยนะเขาบอกเลี่ยงๆทำให้พวกเด็กๆสนใจขึ้นมาทันทีแล้วพวกเธอหาอะไรอยู่ล่ะเขาดูสงสัยขึ้นมาในทันทีไม่ได้ค้นเรื่องนิโคลัสเฟรมเมลกันแล้วใช่ไหมอ๋อเราหาเจอตั้งนานแล้วฮะว่าเขาเป็นใคร รอนบอกทำท่าอย่างภูมิใจ แล้วเราก็รู้ว่าหมาเฝ้าอะไรอยู่มันก็คือสิ แฮกริดมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วดูว่าจะมีใครฟังอยู่หรือไม่ อย่าเสียงดังไปสิพวกเธอเนี่ยเป็นอะไรกันไปนะ ที่จริงเรามีเรื่องอยากถามคุณหน่อยฮะแฮร์รี่เอ่ยขึ้นมีอะไรเฝ้ารักษาศิลานั่นอีกฮะนอกจากปุกปุย แฮกริดห้ามเสียงดังอีกหนฟังนะ ไว้ค่อยไปหาฉันที่หลังฉันไม่สัญญานะว่าจะบอกอะไรแต่อย่าเที่ยวพูดเรื่องนี้เวลาอยู่ในนี้นะ ไม่ใช่เรื่องที่นักเรียนควรรู้พวกเขาจะคิดว่าฉันน่ะเป็นคนบอกพวกเธอ งั้นไว้ค่อยเจอกันนะฮะแฮร์รี่บอกแฮกริดเดินลากขาจากไป เขาซ่อนอะไรไว้ข้างหลังน่ะเฮอร์ไมโอนี่พูดน้ำเสียงครุ่นคิดเธอว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับศิลานั่นหรือเปล่าฉันจะไปดูว่าเขาไปอยู่ตรงหมวดไหนมารอนบอกเขาเองก็รู้สึกด้วยว่าการท่องหนังสือมันมากพอไปแล้วอีก1 นาทีต่อมารอนก็เดินกลับมาหอบหนังสือมากองหนึ่งเขาโยนลงบนโต๊ะมังกรเขากระซิบแฮกริดหาหนังสือเกี่ยวกับมังกร ดูนี่สิมังกรพันธุ์ต่างๆในเกาะไอร์แลนด์ จากไข่จนถึงไฟนรกตำราคู่มือเลี้ยงมังกรแฮกริดอยากได้มังกรเขาบอกฉันตั้งแต่หนแรกที่เจอกันแล้วแฮร์รี่บอกแต่มันผิดกฎหมายของเรานี่รอนพูดการผสมพันธุ์มังกรผิดกฎหมายตามมติกรรมการประชุมพ่อมดแม่มดคริสตศักราช 1709 ทุกคนรู้ดีเขาจะปิดพวกมักเกิลไม่ให้ผิดสังเกตไม่ได้ถ้าเราเลี้ยงมังกรไว้ในสวนหลังบ้าน แล้วอีกอย่างเราเลี้ยงมังกรให้เชื่องก็ไม่ได้ มันอันตราย นายน่าจะได้เห็นรอยแผลไหม้ของชาลีนะ ตอนที่เขาเจอมังกรป่าในโรมาเนียน่ะ แต่ไม่มีมังกรป่าอยู่ในเกาะอังกฤษนี่ แฮร์รี่เอ่ยขึ้น มีสิ รอนตอบ มีพันธุ์สีเขียวคอมมอนเวลท์และพันธุ์สีดำเฮบริเดียน กระทรวงเวทมนต์มีหน้าที่เก็บเรื่องนี้ให้เป็นความลับ ฉันจะบอกให้พวกเราต้องคอยเสกคาถาใส่พวกมักเกิลที่เห็นมังกรให้ลืมไปซะ ถ้างั้นแฮกริดคิดจะทำอะไรล่ะนี่ เฮอร์ไมโอนี่สงสัย อีก1 ชั่วโมงต่อมา เมื่อเด็กๆไปเคาะประตูที่กระท่อมของผู้ดูแลสัตว์ พวกเขาแปลกใจที่เห็นว่าม่านหน้าต่างทุกบานรูดปิดสนิท แฮกริดร้องถามมาว่า นั่นใคร ก่อนที่จะเปิดประตูให้พวกเขาเข้าไป แล้วก็รีบปิดประตูตามหลังอย่างรวดเร็ว ข้างในกระท่อมร้อนจนเหงื่อตกแม้ว่าจะเป็นวันที่อากาศอุ่นแต่ไฟในเตาผิงยังคงลุกโพลง แฮกริดชงน้ำชาให้ดื่ม และเชิญชวนให้เด็กๆกินแซนด์วิชไส้ตัวสะเดา ซึ่งพวกเขาปฏิเสธ อะ พวกเธออยากถามอะไรฉันไหมล่ะ ใช่ฮะ แฮร์รี่ตอบ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอ้อมค้อม เราสงสัยว่าคุณจะบอกเราได้หรือเปล่า ว่านอกเหนือจากปุกปุยแล้ว ยังมีอะไรที่เฝ้าศิลาอาถรรพ์นั้นอยู่อีก แฮกริดขมวดคิ้วใส่เขา แน่นอน ฉันบอกไม่ได้ เขาตอบ ข้อที่หนึ่ง ฉันเองก็ไม่รู้ ข้อสอง พวกเธอรู้มากเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถึงฉันจะรู้ฉันก็จะไม่บอก ศิลาอาถรรพ์อยู่ที่นี่น่ะดีแล้ว มันเกือบถูกขโมยจากกริงกอตซะแล้วสิ ฉันคิดว่าพวกเธอก็คงเดาเรื่องนี้ได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหม ฉันงงจริงๆ เธอรู้กระทั่งเรื่องของปุกปุยได้อย่างไร น่านะ แฮกริด ถึงไม่อยากบอกเรา แต่คุณก็รู้นี่คะ คุณรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั่วโรงเรียนนี่นา เฮอร์ไมโอนี่ทำเสียงออดอ้อน เคราของแฮกริดกระตุกเล็กน้อย รู้ได้ว่าเขากำลังยิ้ม เราแค่สงสัยว่าใครบ้างที่ทำหน้าที่เฝ้าก็เท่านั้นเองค่ะ เฮอร์ไมโอนี่พูด เราสงสัยว่าดัมเบิลดอร์ไว้ใจใครมากพอที่จะช่วยเขาอีกนอกจากคุณ หน้าอกของแฮกริดพองโตเมื่อได้ยินประโยคสุดท้าย แฮร์รี่และรอนยิ้มให้กับเฮอร์ไมโอนี่ ที่จริงฉันว่าคงไม่เสียหายอะไรหรอกถ้าฉันจะบอกพวกเธอ อย่างนี้ไง เขายืมปุกปุยจากฉันไป แล้วอาจารย์บางคนก็ช่วยเสกคาถา ศาสตราจารย์สเปา ศาสตราจารย์ฟลิตวิก ศาสตราจารย์มักกอนนากัล เขานับนิ้วไล่ไปทีละชื่อ ศาสตราจารย์ควีเรล และแน่นอนดัมเบิลดอร์ด้วย อ้อ ฉันลืมไปอีกคน ใช่แล้ว ศาสตราจารย์สเนป สเนปหรือ พวกเธอยังไม่เลิกระแวงเขาอีกหรอเนี่ย สเนปช่วยปกป้องศิลาด้วยนะ เขาไม่คิดจะขโมยหรอก แฮร์รี่รู้ว่ารอนและเฮอร์ไมโอนี่กำลังคิดอย่างเดียวกับเขา ถ้าสเนปเป็นผู้ที่ปกป้องรักษาศิลาอาถรรพ์อยู่ด้วย ก็ยิ่งง่ายสำหรับเขาที่จะค้นหาว่าอาจารย์คนอื่นๆป้องกันศิลาไว้อย่างไร น่าจะเป็นไปได้ว่าเขารู้วิธีแก้มนต์ของทุกๆคนอาจจะยกเว้นแต่ของควีเรลกับวิธีที่จะผ่านปุกปุยเข้าไปได้เท่านั้น คุณเป็นคนเดียวที่รู้วิธีผ่านปุกปุยใช่ไหมฮะ แฮกริด แฮร์รี่ถามอย่างวิตกกังวล แล้วคุณก็จะไม่บอกใครด้วยใช่ไหม แม้แต่กับพวกอาจารย์ ไม่มีใครคนไหนรู้เลย ยกเว้นฉันกับดัมเบิลดอร์ แฮกริดตอบอย่างมั่นใจ ได้รู้อีกนิดแล้วนะ แฮร์รี่พูดพึมพำกับคนอื่นๆ แฮกริด เราเปิดหน้าต่างได้ไหมฮะ เรากำลังจะสุกแล้ว ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก แฮร์รี่ ฉันเสียใจ แฮกริดตอบ แฮร์รี่เห็นเขาชำเลืองมองไปทางเตาผิง แฮร์รี่พลอยหันไปดูด้วย แฮกริด นั่นอะไรฮะ แต่เขารู้แล้วว่ามันคืออะไร ตรงกลางไฟใต้กาต้มน้ำมีไข่สีดำใบใหญ่ใบหนึ่งวางอยู่ อ๋อ แฮกริดกระตุกเคราอย่างกลุ้มใจ คือ คุณได้มันมาจากไหนฮะ แฮกริด รอนถาม เขาชะโงกตัวเองเหนือไฟเพื่อดูไข่ให้เห็นชัดๆ คุณต้องซื้อมาแพงมากแน่ๆเลย ชนะพนันมาน่ะ แฮกริดตอบ เมื่อคืนฉันลงไปที่หมู่บ้านไปดื่มนิดๆหน่อยๆ แล้วเลยไปเล่นไพ่กับใครก็ไม่รู้ คิดว่าเขาก็ดีใจที่กำจัดเจ้านี่มาเสียได้ รู้สึกอย่างนั้นนะ แต่คุณจะทำยังไงต่อไปล่ะคะ พอมันฟักตัวออกมาเป็นตัวแล้ว เฮอร์ไมโอนี่ถาม ฉันก็กำลังหาอ่านอยู่ แฮกริดตอบ พลางดึงหนังสือเล่มโตออกมาจากใต้หมอน ไปยืมมาจากห้องสมุด การเลี้ยงมังกรเพื่อความเพลิดเพลินและหากำไร เก่าไปหน่อยนะ แต่ก็มีทุกอย่างอยู่ในนี้น่ะ ต้องเก็บไข่ไว้ในไฟอย่างนี้ เพราะแม่ของมันหายใจเป็นไฟรดมันไง ทีนี้พอมันฟักออกมาเป็นตัว ก็ให้มันกินบรั่นดี1ถังผสมกับเลือดไก่ทุกๆครึ่งชั่วโมง แล้วดูนี่ วิธีดูว่าเป็นไข่มังกรพันธุ์ไหน ที่ฉันได้มานี่เป็นไข่พันธุ์นอร์เวย์หลังเป็นสัน หายากมากเลยนะ แฮกริดดูพอใจมาก แต่เฮอร์ไมโอนี่ไม่ค่อยคล้อยตาม แฮกริด คุณอยู่ในบ้านนี้ไม่ได้นะคะ เธอบอก แต่แฮกริดเขาฮัมเพลงเบาๆอย่างเบิกบานใจขณะที่เขี่ยไฟในเตา ดังนั้นตอนนี้พวกเด็กๆก็มีเรื่องใหม่ให้กลุ้มใจอีกแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับแฮกริดถ้าเขาถูกจับได้ว่าซ่อนไข่มังกรผิดกฎหมายไว้ในกระท่อม สงสัยจริงๆว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้ามีชีวิตสงบสงบกับเขาบ้าง รอนถอนใจยาวหลังจากที่ทุกๆคืนต้องมานั่งปั่นการบ้านทั้งหลายที่อาจารย์ให้เพิ่มมา ตอนนี้เฮอร์ไมโอนี่ยังทำตารางเวลาทบทวนบทเรียนให้กับรอนและแฮร์รี่ด้วย ยิ่งทำให้พวกเขาคลั่งมากขึ้น แล้วตอนอาหารเช้าวันหนึ่ง เฮดวิกก็บินเอาจดหมายจากแฮกริดมาส่งให้แฮร์รี่ เขาเขียนมาแค่ 2-3 คำว่ากำลังจะเป็นตัว รอนอยากโดดเรียนวิชาสมุนไพรศาสตร์แล้วตรงไปที่กระท่อมของแฮกริดเลย แต่เฮอร์ไมโอนี่ไม่ยอม เฮอร์ไมโอนี่จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่เราจะได้เห็นมังกรฟักออกจากไข่น่ะ เราต้องเข้าเรียนไม่งั้นเราจะเดือดร้อน แต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแฮกริดถ้ามีคนจับได้ว่าเขาเงียบ แฮร์รี่กระซิบ มัลฟอยอยู่ห่างไปไม่ถึง1 เมตร เขาหยุดนิ่งคอยฟัง ไม่รู้ว่าเขาได้ยินอะไรสักแค่ไหน แฮร์รี่ไม่ชอบสีหน้าของมัลฟอยตอนนี้เลย รอนและเฮอร์ไมโอนี่เถียงกันไปตลอดทางไปชั้นเรียนสมุนไพรศาสตร์ และในที่สุดเฮอร์ไมโอนี่ตกลงยอมวิ่งไปกระท่อมของแฮกริดกับเพื่อนทั้งสองคน ตอนพักช่วงเช้า เมื่อระฆังตีบอกเวลาหมดชั่วโมงเรียนดังมาจากปราสาท เด็กทั้งสามคนก็ทิ้งเสียมทันทีและออกวิ่งผ่านสนามไปที่ชายป่า แฮกริดเปิดประตูต้อนรับพวกเขา ใบหน้าแดงก่ำ ท่าทางตื่นเต้นน่าดู เกือบออกมาแล้ว เขาดันพวกเด็กๆเข้าไปข้างใน ไข่วางอยู่บนโต๊ะ มีรอยร้าวเล็กๆบนเปลือก ตัวอ่อนเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน มีเสียงดังกลิกๆแปลกๆออกจากไข่ พวกเขาลากเก้าอี้มาตั้งล้อมรอบโต๊ะ เฝ้าดูแทบไม่หายใจ ทันใดนั้นเอง มีเสียงแตกดังเปรี้ย แล้วเปลือกไข่ก็แยกออก ลูกมังกรเล็กๆหล่นแปะลงมากองอยู่บนโต๊ะ หน้าตาไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่ แฮร์รี่คิดว่ามันเหมือนกับร่มดำๆที่ยับยู่ยี่ ปีกที่มีหนามแหลมๆยื่นออกมานั้นใหญ่มากเมื่อเทียบกับลำตัวผอมยาว จมูกโต รูจมูกกว้าง มีเขาเล็กๆงอกออกเป็นปุ่ม และตาสีส้มปูดโปน ลูกมังกรจามออกมา เกิดประกายไฟเล็กๆพ่นออกมาทางจมูก มันสวยจังเลยใช่ไหม แฮกริดพึมพำ พลางเอื้อมมือไปลูบหัวมังกรน้อย มันงับนิ้ว เขาเห็นเขี้ยวแหลมๆ ดูสิ เก่งจัง มันรู้จักแม่ของมันซะด้วย แฮกริดชื่นชม แฮกริด เฮอร์ไมโอนี่ถาม จริงๆแล้วมังกรพันธุ์นอร์เวย์หลังเป็นสันนี่โตเร็วแค่ไหนคะ แฮกริดกำลังจะตอบ แต่แล้วใบหน้าของเขาก็ถอดสี เขากระโจนไปที่หน้าต่าง เกิดอะไรฮะ มีคนแอบดูตรงรอยแหวกที่ม่าน เป็นเด็ก เขาวิ่งกลับไปที่โรงเรียนแล้ว แฮร์รี่เปิดประตูดูแล้วมองออกไปข้างนอก แม้จะอยู่ไกลแต่เขาก็รู้ว่าเขาจำไม่ผิดแน่ มัลฟอยเห็นมังกรแล้ว ตลอดสัปดาห์ต่อมารอยยิ้มบนใบหน้าของมัลฟอยทำให้แฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่รู้สึกกลัดกลุ้มกังวลใจมาก ทั้งสามใช้เวลาว่างส่วนใหญ่อยู่ในกระท่อมมืดๆของแฮกริดพยายามหาเหตุผลมาเกลี้ยกล่อมแฮกริด ปล่อยมันไปเถอะฮะ แฮร์รี่ขอร้อง ปล่อยมันไปเถอะ ฉันทำไม่ได้ แฮกริดตอบ มันยังเล็กเกินไป มันจะตายเอา พวกเขามองดูมังกร มันตัวยาวขึ้นมา3เท่าภายใน1สัปดาห์ มีควันร้อนๆพุ่งออกมาจากจมูกตลอดเวลา แฮกริดไม่ได้ทำหน้าที่คนดูแลสัตว์เลย เพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับมังกร มีขวดเหล้าบรั่นดีเปล่าๆ และขนไก่กระจายอยู่บนพื้นห้อง ฉันตกลงตั้งชื่อให้เขาว่านอร์เบิร์ตละ แฮกริดบอก เขาจ้องมองมังกรตัวนั้นที่มีน้ำตาคลอ มันรู้จักฉันแล้วล่ะ คอยดูสิ นอร์เบิร์ต นอร์เบิร์ต แม่อยู่ไหนจ้ะลูก เขาเพี้ยนไปแล้ว รอนพึมพำกับหูแฮร์รี่ แฮกริด แฮร์รี่พูดดังๆ อีกสัก2อาทิตย์ นอร์เบิร์ตจะต้องตัวยาวเท่าบ้านคุณเลยนะ มัลฟอยอาจจะไปฟ้องดัมเบิลดอร์เมื่อไหร่ก็ได้ แฮกริดกัดริมฝีปาก ฉันรู้ ฉันเลี้ยงมันตลอดไปไม่ได้ แต่ฉันก็ทิ้งมันไม่ได้นี่ ฉันทำไม่ได้จริงๆ แฮร์รี่หันขวับไปทางรอน ชาลี เขาเอ่ยขึ้น นายก็เพี้ยนไปอีกคนแล้วหรอ รอนร้อง ฉันรอนนะ จำได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ชาลี พี่ชายนายไง ชาลีอยู่ที่โรมาเนีย ศึกษาเรื่องมังกรอยู่ เราควรส่งนอร์เบิร์ตไปให้เขา ชาลีจะดูแลนอร์เบิร์ตได้ แล้วส่งมันกลับไปอยู่ในป่า วิเศษมาก รอนบอก ว่าไงแฮกริด ในที่สุด แฮกริดก็ตกลงให้เด็กๆส่งนกฮูกไปหาชาลี สัปดาห์ต่อมาผ่านไปอย่างเชื่องช้า คืนวันพุธ เฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่ยังคงนั่งอยู่ตามลำพังในห้องนั่งเล่นรวม หลังจากที่คนอื่นๆพากันไปนอนแล้ว นาฬิกาบนข้างฝาตีบอกเวลาเที่ยงคืน เมื่อช่องรูปภาพเปิดออก รอนปรากฏตัวออกมาทันทีที่เขาดึงผ้าคลุมล่องหนของแฮร์รี่ออก เขาลงไปที่กระท่อมของแฮกริดไปช่วยให้อาหารนอร์เบิร์ต ซึ่งตอนนี้เริ่มกินหนูตายเป็นลังๆ มันกัดฉัน เขาบอก พลางให้เพื่อนๆดูมือที่มีผ้าเช็ดหน้าเปื้อนๆเลือดพันเอาไว้ ฉันคงจับปากกาขนนกไม่ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งมั้ง จะบอกให้นะ ไอ้มังกรนั่นน่ะ เป็นสัตว์ที่ร้ายที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลย แต่วิธีที่แฮกริดทำกับมัน เธอเห็นแล้วต้องคิดว่ามันเป็นกระต่ายขนฟูตัวน้อยๆ ตอนที่มันกัดฉัน เขายังมาดุฉันเลยว่าไปทำอะไรให้มันตกใจกลัว แล้วตอนฉันกลับมา เขายังร้องเพลงกล่อมให้มันนอนด้วยล่ะ มีเสียงเคาะที่หน้าต่างมืดๆ เฮดวิก แฮร์รี่ร้อง รีบไปเปิดหน้าต่างให้นกฮูกเข้ามา มีจดหมายจากชาลีล่ะ เด็กทั้งสามคนมุงกันอ่านจดหมาย รอนน้องรัก เป็นอย่างไรบ้าง ขอบใจที่เขียนจดหมายมาหา พี่ยินดีรับเจ้านอร์เวย์หลังเป็นสันที่ว่า แต่การส่งมันมาที่นี่ไม่ง่ายหรอกนะ พี่คิดว่าทางที่ดีที่สุดให้ฝากมากับเพื่อนๆของพี่ที่จะมาเยี่ยมพี่อาทิตย์หน้านี้ ปัญหาคือต้องไม่ให้ใครเห็นว่าพวกเขาขนมังกรผิดกฎหมาย นายทำอย่างนี้ได้ไหม เอาเจ้าหลังเป็นสันนี้ไปที่หอคอยที่สูงที่สุดตอนเที่ยงคืนวันเสาร์ เพื่อนๆของพี่จะไปพบนายที่นั่น แล้วพามันไปในความมืด ส่งคำตอบมาให้พี่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ รักพี่ชาลี พวกเขามองตากัน เรามีผ้าคลุมล่องหน แฮร์รี่พูด คงไม่ยากหรอกน่า ฉันคิดว่าผ้าคลุมคงใหญ่พอจะคลุมเราสองคนกับนอร์เบิร์ตได้นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาคงแย่มากสำหรับพวกเขาจริงๆ เพราะอีกสองคนเห็นด้วยกับแฮร์รี่ทันที ทำยังไงก็ได้ ขอให้เจ้านอร์เบิร์ตไปให้พ้นๆเสียที และมัลฟอยด้วย เมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีอุปสรรคเสียแล้ว มือของรอนข้างที่ถูกกัดบวมขึ้นอย่างเป็นสองเท่า เขาไม่รู้ว่าจะเดือดร้อนหรือไม่ถ้าไปหามาดามพอมพรี เธอจะดูออกไหมว่าเป็นแผลถูกมังกรกัด แต่ตกบ่ายเขาก็ไม่มีทางเลือกแล้ว แผลเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำน่ากลัวมาก สงสัยว่าเขี้ยวของนอร์เบิร์ตจะมีพิษด้วยซ้ำ แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ตรงไปยังห้องพยาบาลทันทีเมื่อโรงเรียนเลิกและพบกับรอนนอนเจ็บอยู่บนเตียง ไม่ใช่แค่มือนะ รอนกระซิบ ที่จริงฉันปวดมือเหมือนว่ามันจะหลุดออกจากแขน แต่มัลฟอยน่ะสิ บอกมาดามพรอมพรีว่าเขาจะมาขอยืมหนังสือฉัน เขาเลยได้เข้ามา แล้วมาหัวเราะเยาะฉันใหญ่ ขู่เอาขู่เอา ว่าจะบอกมาดามว่าจริงๆแล้วโดนตัวอะไรกัดมา ฉันบอกมาดามไปว่าหมากัด แต่ฉันก็คิดไม่ออกว่ามาดามจะเชื่อไหม ฉันไม่น่าต่อยเขาเลยตอนที่ดูควิดดิช เขาก็เลยมาทำแบบนี้กับฉัน แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่พยายามปลอบรอน พอถึงเที่ยงคืนวันเสาร์ก็จบเรื่องแล้วล่ะ เฮอร์ไมโอนี่บอก แต่คำพูดนี้ไม่ช่วยปลอบใจรอนแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามเขาผุดลุกนั่งตัวตรงเหงื่อแตกพลั่กเที่ยงคืนวันเสาร์เขาร้องเสียงแหบแห้ง ตายแล้ว โอ๊ย ตายแน่ๆ ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ จดหมายของชาลีอยู่ในหนังสือที่มัลฟอยยืมไป เขาต้องรู้ว่าเราจะกำจัดเจ้านอร์เบิร์ตนะสิ แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ไม่มีโอกาสตอบ มาดามพรอมพรีเข้ามาตอนนั้นพอดีและสั่งให้พวกเขาออกไป บอกว่ารอนต้องการนอนพักผ่อน มันสายไปแล้วที่จะเปลี่ยนแผนตอนนี้ แฮร์รี่รีบบอกเฮอร์ไมโอนี่ เราไม่มีเวลาพอจะส่งนกฮูกตัวอื่นไปหาชาลี และนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะกำจัดนอร์เบิร์ตไปได้ เราต้องยอมเสี่ยง แล้วเรามีผ้าคลุมล่องหนด้วย มัลฟอยไม่รู้เรื่องนี้ พวกเขาไปส่งข่าวให้แฮกริดรู้ก็พบเจ้าเขี้ยวสุนัขพันธุ์ล่าหมูป่าของแฮกริดนอกกระท่อม แฮกริดแค่เปิดหน้าต่างออกมาคุยด้วย ฉันไม่ให้เธอเข้ามานะ เขาพูดไปหอบไป ตอนนี้นอร์เบิร์ตกำลังงอแงหน่อย แต่ไม่มีอะไรเหลือบ่ากว่าแรงหรอก เมื่อพวกเขาบอกแฮกริดเรื่องจดหมายของชาลี แฮกริดก็น้ำตาคลอ แต่อาจเป็นเพราะนอร์เบิร์ตกำลังงับขาเขาก็เป็นได้ เฮ้อ ไม่เป็นไร มันก็แค่กัดรองเท้าบูทน่ะ แค่งับเล่นๆ มันยังเป็นหนูน้อยอยู่ก็อย่างนี้นั่นแหละ เจ้าหนูน้อยฟาดหางกับผนังกระท่อมทำเอาหนังคาต่างๆสั่นกราว แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่เดินกลับปราสาทรู้สึกว่าวันเสาร์นี่ยังมาถึงไม่เร็วพอเสียแล้ว ถ้าหากว่าพวกเด็กๆไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลในเรื่องที่ต้องทำกันแล้วก็คงต้องรู้สึกสงสารและเห็นใจแฮกริดเหมือนกันเมื่อถึงเวลาที่ต้องร่ำลานอร์เบิร์ต คืนนั้นเป็นคืนที่มืดสนิท ท้องฟ้ามีเมฆปกคลุม เด็กๆมาถึงกระท่อมของแฮกริดช้าไปหน่อย เพราะต้องคอยให้พีฟไปให้พ้นในห้องโถงกลางที่มันใช้เป็นที่ตีลูกเทนนิสกระทบกำแพงเล่น แฮกริดจับนอร์เบิร์ตใส่ลังใบใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว มันมีหนูแล้วกับบรั่นดีพอกินไปตลอดทาง แฮกริดบอกเสียงอู้อี้ ฉันเอาตุ๊กตาหมีของมันใส่ให้ไปด้วย เผื่อว่ามันจะเกิดเหงาขึ้นมา มีเสียงของฉีกขาดดังแควกจากในลัง ฟังแล้วแฮร์รี่คิดว่าตุ๊กตาหมีน่าจะหัวขาดไปเสียแล้ว ลาก่อนนอร์เบิร์ต บ๊ายบาย แฮกริดสะอื้น เมื่อแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ใช้ผ้าคลุมล่องหนคลุมลัง แล้วมุดตัวเข้าไปอยู่ในผ้านั้นด้วยกันทั้งสองคน แม่จะไม่มีวันลืมลูกเลย พวกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าจะยกลังขึ้นไปที่ปราสาทได้อย่างไร เวลาเที่ยงคืนใกล้เข้ามาแล้ว ขณะที่พวกเขาช่วยกันยกนอร์เบิร์ตขึ้นบันไดหินอ่อนในห้องโถงกลางไปตามระเบียงทางเดินมืดๆ แล้วไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆ บันไดแล้วบันไดเล่า แม้ว่าจะไปตามทางลัดทางหนึ่งของแฮร์รี่แล้ว ก็ไม่ช่วยให้การขนนอร์เบิร์ตง่ายขึ้นสักเท่าไหร่เลย จวนถึงแล้ว แฮร์รี่บอก เขาหอบแฮกๆ เมื่อถึงทางเดินใต้หอคอยที่สูงที่สุด แต่แล้วพวกเขาก็เกือบทำลังตกพื้น เมื่อจู่ๆเห็นอะไรไหวๆอยู่ข้างหน้า ทั้งสองหลบเข้าไปอยู่ในเงามืดด้วยความที่ลืมไปว่ากำลังล่องหนหายตัวอยู่ สายตาเพ่งมองที่ว่างตะคุ่มตะคุ่มของคนสองคนที่กำลังยื้อกันอยู่ห่างไปราวๆ3 เมตร แล้วแสงตะเกียงก็สว่างขึ้น ศาสตราจารย์มักกอนนากัลในชุดเสื้อคลุมนอนลายตาหมากรุกและมีตาข่ายคลุมผมกำลังดึงหูมัลฟอยไว้ ถูกกักบริเวณ เธอตะโกน แล้วตัดคะแนนบ้านสลิธีริน 20 คะแนน ฐานเที่ยวเดินเพ่นพ่านกลางดึกกล้าดียังไงนะ แต่อาจารย์ครับ อาจารย์ยังไม่เข้าใจ แฮร์รี่พอตเตอร์กำลังจะขึ้นมา เขามีมังกร พูดอะไรเหลวไหล กล้าดียังไงมาโกหกฉัน มากับฉันเลย ฉันจะไปฟ้องศาสตราจารย์สเนปเรื่องเธอ มัลฟอย หลังจากนั้นการไต่บันไดเวียนขึ้นไปยอดหอคอยที่สูงที่สุด ก็ดูจะเป็นเรื่องง่ายที่สุดในโลกไปแล้ว พอก้าวออกไปสู่อากาศยามค่ำคืนที่หนาวเย็นบนยอดหอคอย พวกเขาก็โยนผ้าคลุมทิ้งและดีใจที่ได้หายใจเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง เฮอร์ไมโอนี่ถึงขนาดกระโดดเหยงๆเต้นระบำเลยทีเดียว มัลฟอยถูกกักบริเวณ ฉันแทบจะร้องเพลงได้เลย อย่าเลย แฮร์รี่ปราม ขณะที่คอยอยู่นั้นพวกเขาก็หัวเราะมัลฟอย นอร์เบิร์ตฟาดหางอยู่ในลัง สัก10 นาทีต่อมาไม้กวาดสี่ด้ามก็ลอยต่ำพ้นออกมาจากความมืด เพื่อนๆของชาลีร่าเริงกันทั้งนั้น พวกเขาให้แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ดูสายบังเหียนที่ช่วยกันขึงขึ้นระหว่างไม้กวาดสี่ด้ามเพื่อให้นอร์เบิร์ตแขวนลอยไปได้ ทั้งหมดช่วยกันรัดสายบังเหียนให้นอร์เบิร์ต หลังจากนั้นแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ก็จับมือกับทุกคนเขย่าพลางขอบคุณพวกเขาจากใจจริง ในที่สุดนอร์เบิร์ตก็จากไปหายลับไป เด็กทั้งสองคนลื่นไถลบันไดเวียนลงมา หัวใจเบาหวิวพอๆกับมือของพวกเขา บัดนี้นอร์เบิร์ตจากไปแล้ว ไม่มีมังกรอีกต่อไป มัลฟอยถูกกักบริเวณ จะมีอะไรมาทำลายความสุขของพวกเขาได้อีกน่ะหรือ คำตอบคอยอยู่ที่เชิงบันได เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปบนระเบียงทางเดิน ใบหน้าของฟิลก็โผล่ออกมาจากความมืดทันที ตายละ แฮร์รี่กระซิบ เราเดือดร้อนแล้ว พวกเขาลืมผ้าคลุมล่องหนไว้บนยอดหอคอย